คนญี่ปุ่นแนะนำวิธีการบอกฝ่ายตรงข้ามว่าฉันเกลียดแก โดยไม่ให้เขารู้ตัว ごめん、ちょっと今は自分の時間を優先したくて。ขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้เราอยากให้เวลากับตัวเองมากกว่าちょっと最近は疲れやすくて人と関わる余裕がなくて。ช่วงนี้เราเหนื่อยหน่อยอ่ะเราก็เลยไม่ค่อยมีอารมณ์อยากคุยกับใคร ในวงเล็บไม่อยากคุยกับแกคนเดียวอ่ะあなたに合う人が他にいると思うคนที่เข้ากับเธอได้เราคิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า คอมเมนต์นี้ตลกมาก เขาบอกว่าให้บอกกับคนที่เราไม่ชอบไปว่า เวลาอยู่กับเธอทุกอย่างรอบตัวดูสวยงามขึ้น ก็เป็นเพราะว่าคนที่เราเกลียดเนี่ยดูไม่ดีทุกอย่างรอบตัวเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเลยดีขึ้น ส่วนคนนี้แนะนำให้พูดว่า月が汚いですねปกติคนญี่ปุ่นเวลาบอกชอบ เขาจะพูดว่า月が綺麗ですねคือแปลว่าพระจันทร์เนี่ยดูสวยจังเลย ส่วนประโยคนี้แปลว่าพระจันทร์เนี่ยดูสกปรก อันนี้บอกว่าถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ให้บอกคนคนนั้นไปว่าเราจะขอสลับกะทำงานกับเขา เพราะเราจะได้ไม่เจอเขาตอนทำงาน แล้วทุกคนล่ะครับ ถ้ามีคนที่เกลียดคิดว่าจะพูดยังไงให้เขาไม่รู้ตัว